ใต้ร่มเงาต้นมะม่วงกลางลานบ้าน ผู้เฒ่าคนหนึ่งเก็บความลับดำมืดมานานกว่าครึ่งชีวิต แต่ในวันที่ลูกหลานมานั่งพร้อมหน้าคำถามเพียงหนึ่งคำกลับเปิดประตูสู่อดีตอันน่าหวาดหวั่น ความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผยและเมื่อมันถูกพูดออกมาทุกชีวิตบนโต๊ะนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปใต้ต้นมะม่วงใหญ่กลางลานบ้าน เสียงนกเอี้ยงร้องระงมบนกิ่งสูง ลมพัดกลิ่นดินชื้นหลังฝนซัดผ่าน คุณตาสีนั่งบนเก้าอี้หวายเก่า มือสั่นเล็กน้อยขณะกุมไม้เท้า วันนี้เป็นวันที่ลูกหลานมารวมตัวกันครบ โต๊ะไม้ยาวถูกจัดวางอาหารพื้นบ้าน กลิ่นแกงฮังเลยคลุ้ง แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านช่องใบไม้ เงาสะท้อนบนผิวโต๊ะสั่นไหวตามลม เสียงหัวเราะของเด็กๆวิ่งเล่นรอบลาน แต่ในใจคุณตากลับหนักอึ้ง เขาจำได้ถึงคืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน วันที่ครอบครัวเกือบแตกแยก เพราะคำพูดเพียงไม่กี่คำของเขาเอง คุณตาสีมองไปที่ลูกชายคนโต แววตาคมนั้นเต็มไปด้วยรอยบาดลึกในอดีต ความเย็นจากลมกลับกลายเป็นความหนาวในอก มือไม้เย็นชืดเหมือนน้ำในตุ่มเก่า เสียงหัวใจเต้นแรงกว่าปกติ กลิ่นควันจากเตาถ่านเริ่มแทรกเข้ามา ทำให้เขานึกถึงวันที่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง เสียงตะโกนเสียงประตูปิดดังสนั่น น้ำตาของหลานสาวที่ยืนมองอยู่เงียบๆภาพเหล่านั้นไหลบ่าเข้ามาในหัว วันนี้เขาตั้งใจจะพูดบางอย่าง สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจมานาน แต่เสียงพูดของหลานชายคนเล็กดังขึ้นก่อน คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักฟาดลงกลางใจ ทำให้ทั้งร่างชาวาบเหมือนถูกน้ำเย็นราด เขาเงยหน้าขึ้น พบว่าทุกสายตากำลังมองมาที่เขา แม้แต่เสียงนกบนต้นมะม่วงก็เงียบไป บรรยากาศอบอุ่นเมื่อครู่หายวับ กลายเป็นความอึดอัดที่บีบคั้นหัวใจคุณตาสีรู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัด ลำคอแห้งผาก เหงื่อซึมออกตามขมับแม้อากาศจะเย็น มือที่กุมไม้เท้ากำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เสียงหัวใจเต้นดังก้องในหู ทุกวินาทีดูยาวนานกว่าปกติ ดวงตาของหลานชายยังคงจ้องตรงมา ไม่มีรอยยิ้มไม่มีแววล้อเล่น มีเพียงความจริงจังที่กดทับอากาศรอบโต๊ะ คุณตากวาดตามองลูกหลานทุกคน สีหน้าเคร่งเครียดของพวกเขา เหมือนกำลังรอฟังคำตัดสิน กลิ่นสมุนไพรจากหม้อแกงกลับกลายเป็นกลิ่นขมในลำคอ เสียงช้อนกระทบจานเงียบลงจนหมด เขารู้ดีว่าเวลานี้มาถึงแล้ว เวลาที่ต้องเปิดเผยความจริง แต่ปลายลิ้นกลับหนักอึ้งราวกับมีหินถ่วง ความทรงจำเก่าๆทั้งดีและร้ายตีกันในหัว ภาพใบหน้าภรรยาผู้ล่วงลับแวบเข้ามา ลมวูบหนึ่งพัดแรงจนใบมะม่วงร่วงลงบนตัก เสียงกระทบเบาๆกลับทำให้หัวใจสะดุ้ง สายตาของหลานชายไม่ละไปไหน ในดวงตานั้นมีคำถามเดียว และเป็นคำถามที่คุณตาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินในวันนี้คุณตาวันนั้นทำไมถึงทำแบบนั้น เสียงของหลานชายทุ้มต่ำ แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน คำถามนั้นเหมือนประตูปิดตายถูกกระชากเปิด กลิ่นอับเก่าจากในใจพุ่งออกมา ทั้งเจ็บทั้งขมทั้งร้อนวูบ คุณตาสีเผลอก้มหน้าลง สายตาหลบหนีไปทางพื้นดินแตกร้าวใต้เก้าอี้ ฝุ่นบางเบาอ่อยขึ้นเมื่อปลายเท้าขยับ ในหัวมีเสียงก้องของอดีต เสียงร้องไห้เสียงด่าทอเสียงของตัวเองในวัยหนุ่ม รอบโต๊ะยังเงียบงัน เพียงเสียงลมหายใจของแต่ละคน และเสียงใบมะม่วงไหวเบาๆหัวใจของคุณตาเหมือนถูกบีบให้เล็กลง จนแทบไม่เหลือที่สำหรับลมหายใจ เขารู้ว่าหากต่อไป ทุกอย่างจะไม่มีวันเหมือนเดิม แต่ถ้าเงียบ ความเงียบนั้นอาจกัดกินหัวใจของลูกหลานไปตลอดชีวิต นิ้วมือเริ่มสั่นแรงขึ้น ก่อนที่เขาจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆแววตาของคุณตาสีสั่นไหว เหมือนผิวน้ำที่ถูกลมพัดกระเพื่อม ริมฝีปากขยับเพียงเล็กน้อย แต่ยังไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา แสงแดดบ่ายสาดเข้ามาจากช่องระหว่างกิ่งไม้ ทาบเงาลายไปลงบนใบหน้าเหี่ยวย่น เหงื่อผสมกับฝุ่นเกาะตามข้างแก้ม กลิ่นดินชื้นและควันไฟจากครัวผสมกัน จนอบอวลอยู่ในลมหายใจ ทุกคู่สายตายังคงตรึงอยู่กับเขา แม้แต่เด็กเล็กที่เคยวิ่งเล่นก็หยุดนิ่ง เสียงกาน้ำเดือดในครัวยังคงดังเป็นจังหวะ ราวกับนับเวลาถอยหลัง ให้เขาเลือกว่าจะพูดหรือจะเงียบ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ความทรงจำหนึ่งผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน เป็นภาพคืนที่ฟ้าผ่ากลางลาน เสียงฝนซัดหลังคาจนแทบไม่ได้ยินเสียงคนพูด แต่เขาจำได้ว่าตัวเองตะโกนบางคำและคำนั้นได้เปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาลดวงตาของลูกชายคนโตคมกริบ เหมือนคมมีดที่กำลังจ่ออยู่ตรงหัวใจ หลานสาวคนกลางก้มหน้า แต่ปลายนิ้วยังกำชายเสื้อแน่น บรรยากาศรอบโต๊ะเริ่มหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก คุณตาสีรู้สึกถึงแรงเต้นของเลือดในขมับ ดังตุบๆรัวที ลมหายใจติดขัด ฝ่ามือเริ่มชื้นเหงื่อจนไม้เท้าลื่น กลิ่นไม่บางเบาจากเตาถ่านลอยมากับลม เหมือนกำลังบอกว่าเวลาเหลือไม่มาก ภาพอดีตคืนนั้นแล่นเข้ามาชัดเจน ไฟสว่างจ้ากลางบ้าน เสียงฝนกับเสียงตะโกนปะทะกันไม่หยุด และสายตาของทุกคนที่มองเขาอย่างตัดพ้อ หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอีก ราวกับร่างกายพยายามจะเตือนว่า หากเอ่ยความจริงออกมา ทุกอย่างจะไม่อาจย้อนกลับไปได้อีกริมฝีปากของคุณตาสีเริ่มสั่น เสียงในลำคอแหบพร่า แต่ทุกคำที่ค้างอยู่ในใจเหมือนถูกกักด้วยประตูเหล็กหนัก เขากวาดตามองไปทั่วลานบ้าน แสงแดดที่เคยอุ่นกลับดูแสบตา เงาไม้ทอดยาวบนพื้นดินแตกแห้ง เหมือนรอยแยกที่กำลังจะขยายจนบ้านทั้งหลังแตกออก เสียงจักจั่นดังระงมรอบสวน แต่กลับยิ่งทำให้ความเงียบในโต๊ะชัดเจน ลมพัดแรงจนผ้าปูโต๊ะกระเพื่อม จานชามสั่นกระทบกันเบาๆ เหมือนกำลังเตือนให้เขารีบตัดสินใจ ในหัวเขาได้ยินเสียงภรรยาผู้ล่วงลับ เสียงนั้นอ่อนโยนแต่จริงจัง ราวกับกำลังถามว่า จะเก็บความลับนี้ต่อไปจริงๆหรือ เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก มองหน้าหลานชายที่ยังรอคำตอบ หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังโน้มเข้ามาใกล้ ใกล้เสียจนหนีไปทางไหนก็ไม่พ้น คุณตาสีสูดลมหายใจลึก ความเย็นของอากาศยามบ่ายกลับไม่อาจลดความร้อนในอก เลือดสูบฉีดแรงจนปลายนิ้วชา เขารู้ว่าหากไม่พูดตอนนี้ ความเงียบจะกัดกินหัวใจของทุกคน สายตาลูกหลานยังคงจับจ้อง เหมือนคาดคั้นให้เขาเปิดประตูอดีต ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบมะม่วงปลิวร่วงลงบนพื้นโต๊ะ เสียงกระทบเบาๆแต่กลับดังในใจอย่างหนัก เขาเม้มปาก ปล่อยให้ความทรงจำคืนนั้นพุ่งขึ้นมาชัดเจน ภาพแสงไฟสว่างจ้า เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ และเสียงร้องไห้ที่เจ็บแทงเหมือนมีดคม ริมฝีปากค่อยๆ ขยับ เสียงแรกที่ออกมาเบาราวกระซิบ แต่หนักพอที่จะทำให้ทุกคนรอบโต๊ะชะงัก เขาเอ่ยประโยคที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน และเป็นประโยคที่ทำให้สายตาของลูกชายเบิกกว้างทันที ตาเป็นคนเริ่มทั้งหมดเอง เสียงนั้นสั่นและต่ำ แต่ชัดเจนพอที่จะตัดบรรยากาศให้ขาดออกเป็นสองส่วน ความเงียบหลังประโยคดังกล่าว เหมือนหลุมลึกที่ดูดทุกเสียงหายไป ดวงตาลูกชายแข็งค้าง หลานสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววสับสนและเจ็บปวดผสมกันในแววตา มือที่กำช้อนของเธอสั่นจนโลหะกระทบจานดังแผ่ว คุณตาสีมองเห็นทุกสีหน้าชัดเจน แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองยืนอยู่ห่างออกไปไกล ราวกับเป็นเพียงเงา ลมแรงพัดผ่านลานบ้าน ทำให้กลิ่นดินชื้นและควันไฟตีกันจนขมในลำคอ เขารู้ว่าประโยคต่อไป จะเป็นเหมือนการปล่อยก้อนหินลงน้ำลึก ไม่มีทางรู้ว่าคลื่นที่เกิดขึ้นจะซัดกระทบฝั่งแบบใด แต่ลมหายใจของเขาหนักเกินกว่าจะเก็บเงียบอีกต่อไป เขาจึงค่อยๆเอียงตัวไปข้างหน้า และมองหน้าหลานชายตรงๆคืนนั้นตาเป็นคนผลักเขาออกไป คำพูดร่วงลงเหมือนก้อนหินหนัก กระแทกใจทุกคนรอบโต๊ะจนใบหน้าชะงัก สายตาหลานชายแข็งค้าง แววตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ลมพัดผ่านแรงขึ้น ใบมะม่วงปลิววนตกลงข้างจาน เสียงจานชามสั่นเบาๆในความเงียบ กลิ่นควันไฟจากครัวยิ่งแรงขึ้น เหมือนย้ำให้ภาพคืนนั้นชัดเจนในหัวคุณตา เขามองลงที่มือของตัวเอง ผิวเหี่ยวย่นสั่นไม่หยุด ความเย็นจากไม้เท้าซึมเข้าสู่ฝ่ามือ แต่ความร้อนในอกกลับแผ่กระจาย หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ลูกชายคนโตค่อยๆโน้มตัวมาข้างหน้า เสียงเขาต่ำและช้า หมายความว่าอย่างไรผลักใครออกไป คุณตาสีหลับตาลง ภาพสายฝนตกกระหน่ำ เสียงร้องไห้ก้องกลางลานบ้าน และร่างหนึ่งที่ล้มลงในความมืด ย้อนกลับมาอย่างชัดเจนจนแทบหายใจไม่ออกฝ่ามือของคุณตาสีเริ่มเย็นเฉียบ เหมือนเลือดในกายหยุดไหล เสียงจักจั่นนอกบ้านยังดังระงม แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับพร่าเลือน เหลือเพียงภาพคืนนั้นที่ชัดเจนราวกับเกิดขึ้นตรงหน้า ฝนตกหนักจนพื้นลานกลายเป็นโคลน แสงไฟจากในบ้านส่องลอดประตูออกมา เผยให้เห็นร่างของชายวัยกลางคน ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและผิดหวัง เสียงตะโกนของเขากระแทกหัวใจคุณตาในวัยหนุ่มจนสั่น มือที่สั่นเพราะความโกรธและความกลัว ผลักร่างนั้นออกไปโดยไม่คิด เสียงล้มกระแทกพื้นดังก้องในความมืด จากนั้นทุกอย่างก็เงียบลง เงียบเสียจนได้ยินเพียงเสียงฝนซัดกระหน่ำ คุณตาสีลืมตาขึ้น พบว่าลูกหลานทุกคนยังนั่งนิ่ง รอคำอธิบายต่อไป ลมหายใจของเขาหนักและติดขัด แต่ในดวงตากลับมีประกายบางอย่าง ราวกับกำลังตัดสินใจว่าจะเล่าความจริงทั้งหมดหรือหยุดเพียงเท่านี้เขาก้มหน้าลง มองเห็นเงาของตัวเองสั่นไหวบนโต๊ะไม้ เงานั้นดูบิดเบี้ยวเหมือนใจของเขาในตอนนี้ ลมเย็นพัดลอดผ่านใต้ถุนบ้าน กลิ่นดินเปียกและควันไฟยังคงอบอวล ทุกลมหายใจที่สูดเข้าเหมือนกลืนความทรงจำเก่า ความเงียบรอบโต๊ะกดทับจนไหล่เขาหนักอึ้ง สายตาของลูกชายคนโตไม่ละไป ดวงตาคมนั้นเหมือนบังคับให้เขาพูดต่อ หลานสาวนั่งกอดเขาเงียบ แต่ความตึงเครียดในแววตาบอกชัดว่าเธออยากรู้ความจริง คุณตาสีสูดลมหายใจยาว พยายามประคองเสียงให้มั่นคง แม้หัวใจจะเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา หลังจากเขาล้มลงตาไม่ได้เข้าไปดู คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศรอบโต๊ะแข็งเกร็ง เหมือนอากาศหยุดไหล เพียงเสียงจานบนโต๊ะสั่นเบาๆทุกคู่สายตาจ้องเขา รอให้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นเขากัดริมฝีปาก ความขมฝาดแล่นผ่านลำคอ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง ตาเดินกลับเข้าบ้าน เสียงเขาเบาแต่คม เหมือนคมมีดเฉือนผ่านอากาศ แล้วปิดประตู ภาพในหัวของเขายังคงชัดเจน เสียงประตูไม้กระแทกเข้ากับวงกบ กลบเสียงฝนกลบเสียงเรียก กลบแม้กระทั่งเสียงสะอื้นที่เจือความสิ้นหวัง คุณตาสีหลับตา ฝ่ามือกำไม้เท้าจนเส้นเลือดปูดนูน รู้สึกถึงหยดน้ำที่เย็นเยียบไหลลงข้างแก้ม ไม่แน่ใจว่าเป็นเหงื่อหรือหยดน้ำตา ลูกชายยังจ้องเขา ริมฝีปากเม้มแน่น ส่วนหลานสาวเริ่มสั่นสะท้าน บรรยากาศรอบโต๊ะเหมือนลมหายใจของทุกคนถูกแขวนไว้กลางอากาศ คุณตาสีรู้ดีว่าประโยคถัดไป จะเป็นจุดที่ไม่มีใครย้อนกลับไปได้อีก เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่กดทับมานานคืนนั้นเขาไม่เคยกลับมาอีกเลย เสียงของคุณตาสีแตกพร่า แต่ชัดพอให้ทุกคนรอบโต๊ะได้ยิน ลมพัดแรงพาร่างของใบมะม่วงปลิวกระทบพื้น เสียงนั้นดังสะท้อนในความเงียบอึดอัด ดวงตาของลูกชายเบิกกว้าง ริมฝีปากขยับเล็กน้อยแต่ไม่มีคำใดเล็ดลอด หลานสาวยกมือขึ้นปิดปาก สีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน คุณตาสีมองใบหน้าพวกเขา แล้วภาพอดีตก็ไหลกลับเข้ามาอีกครั้ง ฝนที่ตกไม่หยุดตลอดคืนนั้น ลานบ้านที่กลายเป็นโคลนลื่น และความมืดที่กลืนร่างชายคนนั้นไปจนหมด หัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนถูกบังคับให้ย้อนกลับไปอยู่ตรงนั้น เสียงเรียกไกลๆในความมืด ยังคงดังอยู่ในหู ราวกับไม่เคยหายไปจากชีวิตเขาเลยคุณตาสีก้มหน้าลง เปลือกตาหนักราวกับมีหินถ่วง ลมหายใจสั้นและติดขัด ฝ่ามือเย็นจนแทบไม่รู้สึกปลายนิ้ว หลังจากนั้นตาก็ไม่เคยตามหาเขา เสียงที่เอื้อนเอ่ยออกมาสั่น แต่ทุกคำหนักราวกับแบกไว้มาทั้งชีวิต สายตาของลูกชายคมขึ้น เหมือนกำลังจ้องทะลุเข้าไปในหัวใจ หลานสาวขยับตัวเล็กน้อย แต่ยังคงนั่งนิ่งรอคำอธิบายต่อ ลมพัดแรงจนผ้าปูโต๊ะปลิวกระเพื่อม จานชามสั่นกระทบกันเป็นจังหวะ กลิ่นดินเปียกและควันไฟจากครัวยังตลับอวน เหมือนบรรยากาศคืนนั้นย้อนกลับมานั่งอยู่ตรงกลางโต๊ะ ในอกของคุณตาสี ความเงียบเริ่มกลายเป็นเสียงก้อง เสียงที่ถามซ้ำๆมาหลายสิบปี ว่าเขาตัดสินใจถูกหรือผิดในคืนนั้น คุณตาสีเงยหน้าขึ้น แววตาแดงก่ำจากทั้งความล้าและความทรงจำที่กัดกิน ริมฝีปากขยับช้า เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักระหว่างการพูดต่อหรือหยุดเพียงเท่านี้ ลมหายใจร้อนเผาไหลผ่านคอแห้งผาก หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุซี่โครง เสียงจักจั่นนอกบ้านดังระงม แต่กลับฟังคล้ายเสียงฝนคืนนั้นที่ยังไม่เคยหยุด ตารู้ว่าเขาอาจยังอยู่ตรงไหนสักแห่ง ประโยคนี้ทำให้ลูกชายโน้มตัวเข้ามาใกล้ ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยแรงกดดันและความคาดหวัง หลานสาวยกมือกุมหัวใจ ราวกับกำลังเตรียมรับฟังสิ่งที่ไม่อยากได้ยิน ลมวูบใหญ่พัดผ่าน เปลวไฟจากเตาถ่านไหววูบ กลิ่นไม่อ่อนๆลอยมาตามลม คุณตาสีหลับตาลงชั่วครู่ ก่อนจะเปิดปากเอ่ยบางสิ่งที่เขาเก็บซ่อนไว้มานานเกินครึ่งชีวิตแต่ตาเลือกที่จะไม่ไปหา คำพูดนั้นหล่นลงกลางโต๊ะ เหมือนก้อนหินหนักถ่วงบรรยากาศให้จมลึก ลูกชายชะงักดวงตาวาวโรจน์ หลานสาวเม้มปากแน่นจนสีเลือดจางหาย เสียงลมยังพัดแรง ใบมะม่วงปลิวร่วงลงข้างเก้าอี้ จานชามสั่นกระทบกันแผ่วเบา แต่ในใจของทุกคนกลับดังสนั่น คุณตาสีมองไปรอบลานบ้าน ทุกมุมดูแคบลงราวกับกำแพงกำลังบีบเข้ามา หัวใจเต้นถี่ขึ้นจนหายใจไม่ทัน ความทรงจำคืนนั้นพรั่งพรูกลับมาอีกระลอก ภาพชายคนนั้นที่หันมามองเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหายลับไปในความมืดและสายฝน เขารู้ดีว่าหลังจากนี้ จะไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิมอีกต่อไปคุณตาสีหลับตาลง ปล่อยให้ลมหายใจยาวระบายความหนักในอก เสียงจักจั่นยังดังอยู่ไกลๆแต่กลับฟังนุ่มนวลกว่าที่เคย ตาไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้น น้ำเสียงเขาอ่อนแรง แต่แฝงความจริงใจที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ทุกวันตาก็หวังว่าเขาจะกลับมา แม้เพียงสักครั้งเพื่อให้ตาได้ขอโทษ ลูกชายก้มหน้า มือกำเข้าหากันแน่น หลานสาวมองตาของตา เห็นเพียงแววเศร้าและความเสียใจที่สั่งสมมานาน ลมบ่ายพัดผ่าน พาเอากลิ่นดินชื้นและกลิ่นดอกพุดขาวจากมุมสวน เงาใบมะม่วงไหวบนพื้น เหมือนภาพอดีตที่ค่อยๆจางลง คุณตาสีวางไม้เท้าลงข้างเก้าอี้ โน้มตัวเล็กน้อยเพื่อมองหน้าลูกหลานทุกคน จากนี้สิ่งที่ตาเหลือให้พวกเอง คือสี่อย่างที่อยากให้จำไว้ เขาเว้นจังหวะ ปล่อยให้ลมพัดผ่านใบไม้เหมือนเสียงตอบรับเงียบๆ ซื่อสัตย์กับความจริง รักษาน้ำใจคน ให้อภัยเมื่อถึงเวลา และอย่าปล่อยให้ความเงียบทำลายความรักในครอบครัว บรรยากาศรอบโต๊ะค่อยๆอ่อนลง สายตาลูกชายยังมีรอยเศร้า แต่ในนั้นเริ่มมีประกายอ่อนโยนกลับคืน เสียงหัวเราะเบาๆของหลานเล็กดังขึ้นจากมุมลาน เหมือนประกาศว่าฤดูฝนของหัวใจ ได้เริ่มสิ้นสุดลงแล้ว